เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ มี Open Source หลายสำนักเลย แล้วก็เป็น Open Source ที่รวบรวมข้อมูลข่าวกรองทางด้านการทหารเนี่ย รายงาน โดยอ้างอิงข้อมูล ที่เกี่ยวข้อง ระบุว่าตอนนี้สหรัฐมีการย้ายหัวรบนิวเคลียร์ Thermonuclear Gravity Bombs รุ่น B61-12 เป็นระเบิดนิวเคลียร์แรงโน้มถ่วงแบบยิงจากอากาศรุ่นล่าสุดในตระกูล B61 ไปยังเกาะอังกฤษ คือ ความเคลื่อนไหวนี้น่าสนใจมาก เพราะว่าเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 2008 ที่สหรัฐส่งระเบิดนิวเคลียร์ไปไว้ที่สหราชอาณาจักร เชื่อกันว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วอาวุธเหล่านี้ถูกนำส่งจากศูนย์อาวุธนิวเคลียร์ของกองทัพอากาศสหรัฐเคิร์ตแลนด์ในรัฐนิวเม็กซิโก ไปที่ฐานทัพอากาศลาเคนฮีธในเซาท์ฟอร์กก่อนจะนำไปเก็บไว้ที่ศูนย์จัดเก็บอาวุธนิวเคลียร์ที่สร้างขึ้นมาใหม่ อันนี้น่าสนใจมากเพราะว่า ในยุโรปเนี่ยมีชาติที่มีศักยภาพด้านนิวเคลียร์แค่2ประเทศก็คืออังกฤษกับฝรั่งเศส โดยฝรั่งเศสเนี่ย มีอิสระทางด้านนิวเคลียร์ตัวเองก็คือในช่วงสงครามโลกครั้งที่2แล้วก็ต่อเนื่องมาเนี่ยฝรั่งเศสเขามีการพัฒนาเทคโนโลยีนิวเคลียร์ที่เป็นของตัวเองแต่อังกฤษเนี่ยมีคล้ายๆกับการทำ ข้อตกลงกับสหรัฐเลยทำให้ ความสามารถหรือศักยภาพด้านนิวเคลียร์ของอังกฤษเนี่ยไปผูกติดอยู่กับสหรัฐ เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้อังกฤษจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้มีอิสระด้านนิวเคลียร์ มากเท่าฝรั่งเศสนะพี่นาจำได้ว่าตอนที่มีการถกเถียงเรื่องนิวเคลียร์เยอะๆในยุโรปแล้วชาติใดสามารถจะเป็นร่มนิวเคลียร์ให้เพื่อนได้บ้างถ้าเกิดสหรัฐถอนนิวเคลียร์ออกจากยุโรปเนี่ยก็มองไปที่ฝรั่งเศสเพราะว่าฝรั่งเศสเขามีอิสระในการที่จะคุ้มครองด้านนิวเคลียร์แต่อังกฤษเนี่ยถ้าจะคุ้มครองนิวเคลียร์กับชาติที่ไม่มีเนี่ยต้องขออนุญาตสหรัฐนะเพราะฉะนั้นเราเห็นความร่วมมือด้านนิวเคลียร์ระหว่างอังกฤษกับสหรัฐมาโดยตลอดแต่ว่าครั้งหลังสุดที่มีการเอานิวเคลียร์มาประจำการในอังกฤษเนี่ยคือ 2008 10 กว่าปีที่แล้ว นะคะเกือบ 20 ปีแล้วเพราะฉะนั้นนี่คือสัญญาณอะไรนี่คือสัญญาณว่าอังกฤษยกระดับในการป้องกันตัวเอง พาไปดูนะคะว่า B61-12 เป็นอะไรเป็นระเบิดนิวเคลียร์ทางยุทธวิธีที่ให้ผลต่ำ Low Yield Tactical Nuclear Bomb มีความยาวประมาณ 12 ฟุตน้ำหนักประมาณ 825 ปอนด์สามารถยิงใส่เป้าหมายได้ทั้งในโหมดปล่อยตัวด้วยแรงโน้มถ่วงแบบวิถีโค้งที่เรียกว่า ballistic gravity หรือโหมดปล่อยด้วยการนำวิถีหรือว่า neutral drop โดย ระเบิดประเภทนี้นะคะได้รับการปรับปรุงให้ทันสมัยมากขึ้น การผลิตหน่วยแรกเสร็จสิ้นเมื่อปี 2022 ที่ผ่านมา แม้จะถูกเรียกหรือถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มที่เรียกว่าระเบิดนิวเคลียร์ทางยุทธวิธีที่ให้ผลต่ำระเบิดนิวเคลียร์ทางยุทธวิธีคืออะไรคือระเบิดนิวเคลียร์ที่มีขนาดเล็ก ระเบิดนิวเคลียร์มี2ประเภททางยุทธศาสตร์คือประเภทที่แบบก่อให้เกิด แรงสั่นสะเทือนและหายนะได้เหมือนกับฮิโรชิมากับนางาซากิแต่ยุทธวิธีเนี่ย มันเป็นนิวเคลียร์ขนาดเล็กที่ไม่ต้องใช้ เครื่องบินทางยุทธศาสตร์ลำเลียง นะฮะแต่สามารถติดกับ อาวุธยุทโธปกรณ์หรืออะไรก็ตามที่สมรรถนะต่ำกว่าเครื่องบินที่ระเบิดทางยุทธศาสตร์ได้โดยสรุปเนี่ยนิวเคลียร์ทางยุทธวิธีเนี่ยมันก็เป็นนิวเคลียร์ขนาดเล็กนะ แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยแม้จะเป็นนิวเคลียร์ขนาดเล็กแล้วให้ผลต่ำ แต่ว่าตัวของมันเองเนี่ยนะซึ่งได้รับการปรับปรุงใหม่เนี่ย B61-12 เนี่ยสามารถปรับพลังระเบิดและนำวิถีได้อย่างแม่นยำได้รับการออกแบบให้ใช้งานร่วมกับระบบลำเลียงอาวุธได้หลากหลายเช่น F-35A Lightning II ซึ่งตอนนี้ประจำการอยู่ในฝูงบินรบ 493 และ 495 ในฐานทัพอากาศลาเคนฮิตของอังกฤษนอกจากนี้ยังสามารถติดกับเครื่องบินรบ F-15E ได้ด้วย ที่ผ่านมาฐานทัพอากาศลาเคนฮิตเคยประจำการอาวุธนิวเคลียร์ของสหรัฐในช่วงสงครามเย็นมาแล้ว โดยสหรัฐเนี่ยส่งระเบิดนิวเคลียร์ลูกแรกมาถึงฐานทัพอังกฤษแห่งนี้นะคะก็คือลาเคนฮิตเมื่อเดือนกันยายนปี 1954 ก่อนที่จะมีการปลดไปเมื่อปี 2008 หลังจากหลายชาติในยุโรปเริ่มปลดอาวุธ นะฮะ ก็คือ <coughs> พอช่วงสงครามเย็นเนี่ยมันสะสมอาวุธนิวเคลียร์แล้วก็ช่วงนั้นสหภาพโซเวียตยังไม่ล่มนะเพราะฉะนั้นอังกฤษก็เลยต้องรับ ความร่วมมือทางนิวเคลียร์จากสหรัฐ 2008 ก็คือ สงครามเย็นจบลง 1991 นะ 2008 ก็ 10 กว่าปีนะเกือบ 16-17 ปีก็ถึงเวลาบอกละไม่เอาละนิวเคลียร์เพราะว่าโลกสงบแล้วนะ ทีนี้ มันเป็นสัญญาณว่าอะไรเป็นสัญญาณว่า ความ ครุกรุ่น ในยุโรปมันกำลังก่อตัวขึ้นใช่หรือไม่นะ ก็ ไม่ต้องถามก็รู้เพราะว่ารายงานข่าวกันทุกวันนะว่าชาติยุโรปเขาเตรียมพร้อมขนาดไหนกับ ภัยคุกคามความมั่นคงที่อาจจะเกิดขึ้น กระทรวงกลาโหมสหรัฐยังไม่ยืนยันการเคลื่อนย้ายอาวุธนิวเคลียร์ดังกล่าวต่อสาธารณชนแต่ว่าโดยทั่วไปเนี่ยเขาก็จะไม่ให้ความเห็นหรือออก แถลงการว่ามีการทำอะไรแบบนี้อยู่แล้ว การส่งคืนอาวุธนิวเคลียร์ไปยังสหราชอาณาจักรก็เป็นการแสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลง ท่าทีด้านนิวเคลียร์ครั้งสำคัญของสหรัฐแล้วก็นาโต้ในยุโรปนะฮะ โดยนาโต้ก็ให้ความสำคัญกับการป้องปรามด้านนิวเคลียร์มากขึ้นการเอาไปเนี่ย ไม่ได้เอาไปเพื่อโจมตีใครแต่เอาไปเพื่อเอาไว้ขู่ ที่เรียกว่าการป้องปรามก็คือถ้ามีเนี่ยก็จะไม่มีใครกล้าขยับ การนำอาวุธนิวเคลียร์ไปไว้ในยุโรปในอีกทางหนึ่งคือการขยายอำนาจของสหรัฐ หรือ power projection แสดงให้เห็นถึงการเป็นผู้นำด้านความมั่นคงและการควบคุมหลักการการแบ่งปันนิวเคลียร์หรือ nuclear sharing ซึ่งเป็นหลักการที่ชาตินาโตเห็นร่วมกันนะ ชาตินาโตเนี่ยมีทั้งหมด33ประเทศมีแค่3ประเทศเท่านั้น ที่มีอาวุธนิวเคลียร์คือสหรัฐฝรั่งเศสและสหราชอาณาจักรแต่ที่อย่างอธิบายไปนะคะว่า มีเฉพาะสหรัฐกับฝรั่งเศสเท่านั้นที่มีความเป็นอิสระด้านนิวเคลียร์สหราชอาณาจักรจะผูกติดข้อตกลงด้านนิวเคลียร์อยู่กับสหรัฐนะเพราะฉะนั้นมันก็เลย ทำให้เราเห็นภาพของความร่วมมือแบบนี้นะโดยสรุปถ้าข่าวการประจำการนิวเคลียร์อาวุธในฐานทัพลาเคนฮิตได้รับการยืนยันนี่จะคือการ power projection หรือว่าการแสดงแสนยานุภาพของสหรัฐต่อรัสเซียทั้งในการทหารการทูตและการเมืองบรรยากาศก็จะคล้ายๆกับช่วงสงครามเย็นนะ ซึ่งความตึงเครียดก็เกิดขึ้นท่ามกลางการโจมตีของรัสเซียที่ยังต่อเนื่องและหนักหน่วงต่อยูเครน โดย เมื่อวานนี้นะคะไปดูการโจมตีทางอากาศของรัสเซียก็ใส่หลายพื้นที่ของยูเครนอย่างหนักมีทั้งโดรนพลีชีพโดรนหลอกล่อรวมกว่า426ลำมีขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงคินซาน5ลำขีปนาวุธร่อนคาลิเบอร์4ลำขีปนาวุธร่อนอิสกันเดอร์ K1 ลำและขีปนาวุธ KH-101 14 ลำมีคนได้รับบาดเจ็บ15คนเยอะนะฮะ